บัดเกลือบัดทองคุนะบัดเข้าบัดไปเอากระทังคุณ <laughs> โพดโพดดิ
สบายนั่นก็เข้าซองคุเนาะ ต่อเกลือทางนึงต่อขัว
เกลือสองคุเข้าสองถัง
เกลือทางนึง
ท่อคุท่อถังของท่อมันดื่นคุดื่นถัง
น้องไอ้เพิ่นก็ได้เอาเกลือมา แลกข้าวเนาะทางแม่สะพรก็เลยแลกเอา สองถังต่ออันสองคู่พี่น้องเลย
เออ
มีหลายๆคนอยู่เนาะมาเอา เอาบ่ได้มันหนักแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันเบาก้น
โอ้
เนาะแต่ขนาดย่อทางเขายังเจ็บ จังหน่อยจะเจ้า
อืม
ยังบ่ทองสิเต็ม
ไปทางย่อเขามันบ่
เขาพอดีพอดีเอ็นว่าได้หน้าขอดนี่นะพอดีเตรียมทางนะ
เต็ม ไปใส่สิบ่เต็ม
ตัวเต็มของ
ยังถือกระปุก
ตีแล้วได้ไหม ได้บ่
เมื่อย
<laughs>
แล้วตีเอาเอง
เมื่อยอยู่บ่ไปชื่อกะ
เมื่อย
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 เบิดบ่แต่ละเทื่อ
สารน้ำ
งานพี่น้องเลยสบายดีเด้อตอนเช้าๆเนาะ
กินหัวมันเป็นลูก
ตำสายคือเก่าพี่น้องเลย
ผม ผม
ถือคอม ตำให้มันแล้วก่อน ตำสายกับบัวงามพี่น้องเลยมุ้งที พอได้ปูนั่งอยู่ที่เรา ตามกับเมตู้คือเก่า
คือว่าจะไม่
ซึ่งเรื่องจะขายเขา
เอาว่าจะไม่ขายกันเนี่ย
ป้ามึงก็ลุกไปขายให้แน่ เพราะว่าสิลุกขายที่นี่สิบ่ได้มึงกะ
นี่ ไปขายเขาเนี่ย
จำพาเขาไป
บ้านนั่นนะ นี่เนาะ
ชื่อฮันใหม่ไป
ไป
นี่ครับ
ไปแม่
จ่อยไปเลย นักฝึกเลย
มันมาติด
อันนั้นน่ะยังว่านะ เอาไปชื่อฮันใหม่ไป
ปอ นักฝึกนักฝึกหอมีเจ็ดเนี่ย โอ้ยเราก็
จะเดือดหายขัดจุกเป็นยังเขาบุดึงยึดไป
อ๋อแล้วมันก็ดึงไปให้เลยนะ
เกลือนี่ก็จับเหียยำใหญ่
มันบอกเขาเท่านี้ บอกแม่ฮะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ FC ของสาวพรเบิร์ดสุขสุคนเนาะวันนี้ก็มาพบมาพบกับช่อง YouTube ของสาวพรวันเฮาอีกแล้วพี่น้องเลย ฮะ
เกลือ
รถไถเกลือบ่
เออเกลือเพิ่นเอาเกลือมาเปลี่ยนข้าว
เปลี่ยนแบบไรอันนี้เนาะ
คุเกลือแล้วก็บัดข้าวบัดเป็นกระถัง
อ๋อจะเอาเท่าไรกินนี่ฮะ
เอาสองคุ
สักครู่แม่นบ่น้ำเพิ่นน่ะ
สองถังในข้าวฮะ
เออข้าวสองทาง
บัดเกลือบัดเกลือบัดทองคุนะบัดข้าวบัดไปเอากระถังพุ่น <laughs> โพดโพดิ
สบายนั่นก็เข้าสองคุเนาะ ต่อเกลือทางหนึงต่อคั่ว
เกลือสองคุข้าวสองถัง
เกลือทางหนึง
ท่อคุท่อถังของท่อมันดื่นคุดื่นถัง
น้องไอ้เพิ่นก็ได้เอาเกลือมา แลกข้าวเนาะทางแม่สะพอนก็ได้แลกเอา สองถังต่ออันสองคู่พี่น้องเลย ก็สิหลายๆคนอยู่เนาะมาเอาเนี่ยเนาะ หิวกระทังยังเด้นี่
ทาง ขายกระปู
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 ได้จักโล
ในโลหนึ่ง
โลเท่าไรอ่ะนะ
โล15
โล15แม่ตู้น้องน้ำเพชรพี่น้องเพิ่นไปมาแต่ขายกระปูเนาะ
ขายกระปูหาไปซื้อไปเลย
เบิดอะบ่ อ๋อเพิ่นขายเบิดแล้วเนาะ
ขายไปแล้ว
น้องน้ำเพชรไปใช้คู่มือนี่น่ะ
โอ้ยเพิ่นไปเอาน่องแม่เพิ่น
อ๋อเพิ่นไปเอาน้องพ่อจังบ่เห็นเพิ่นเนาะ
ไปเอาน่อง แม่เพิ่นจะคลอดลูก
เอาอยู่เวียงเพิ่นบ่
เอาอยู่เวียงพุ่น
โดยโดย
บ่เฮิงรอบจังหน่อยเพิ่นก็มาเลยเพิ่นก็มาอยู่
อ๋อ
หาเงินหาคำได้เพิ่นก็มา
มาเยี่ยมบ้านเนาะอยู่นำแม่ตู้แม่ป้าให้แม่ตู้อยู่ผู้เดียวซะบ่จัก
เลย อยู่ผู้เดียวสิละขึ้นฮอดอยู่ขึ้นฮอดมันตู้ของมาบ่ได้
เออได้โทรหาอยู่บ่
แน่ว่าอยู่ว่ายังอยากมาว่ะ
โทรหาอยู่บ่
โทรอยู่
โดย
โทรอยู่นี่ยังไม่ได้โทร
มาแต่ขายกระปูพี่น้องเอ้ย โล15,000เนาะ
หาไปชี้แล้วก็แก้วไปชี้เลย
พอได้ซื้อปลาแดกเป็นนัวเนาะ
พอได้ชื่อไปเลยเป็นนัว
โดย
ไปจังเลยกินข้าวกินน้ำก็อ่อนอยู่เลย
ออกไปหาคุดอีก
หาคุดอีก
คุดแต่ละมื้ออะไรจักโลอะนะ
เงินมือลบน้ำเถือกอะ ลบไป
อืม ยิงตามเนาะ
เถือก อิงตามเขาคุดได้คุดได้สำเร็จอะ ได้สำนั้น
กบเขียดเพิ่นก็ซื้อคือกันนะว่า
ชื่อคือกัน
โดยโดย
ก็ปมีนะเพื่อนคุดกับปูไปชื่อกะ
อืม
ได้อยู่กบอ่ะ
คุณพ่อยังเอาอันนั้นเนาะ
พ่ออย่างเอาอันนั้น
อ่ะโดยโดยโดย
เขียดกะ มีกบก็มีน้ำ กระถางกันแล้ว บ่หาพระบริกินบ่มีเห็นได้จ้ะ
<laughs> หาขุดไปสิแต่พ่อได้ซื้อปลาแดกแป้งนัว
บ่ได้ชื่อพริกปลาเด็กนัวกินที่แล้ว
โดย
หาไป
ลูกหลานกับปุ๊บไปป้าเบิดเลย
ลูกหลานกับปุ๊บไปป้าไปเลี้ยงไงกับไปป้าไปเลย
เอาเท้าเป่าเพิ่นได้จ้ะ
โอ้ยเพิ่นเอาเมียอยู่สวรรค์
เออบาดอัน ไผวะ ติดชาวน้ำลงมาน่ะ ชื่อหยังลืมเลย
ใช้
เออใส่ไปอยู่ใช้เดียวนี่น่ะ
ยินยาเพิ่นพูน
อ๋อเพิ่นมาอยู่บ้านย่า
เนี่ยแม่เพิ่นโทรว่าเมื่อจบในตู้นี่เด้อเฮาสิเมื่อยหรอเฮาสิเมื่อยจนกับพ่อเพิ่นมาแล้วจักแล้วสิสมอยเพิ่นมาเลย
อืม
แม่ก็บ่ได้โทรใส่
เอื้อยก็ไปน้องก็ไปเลยเนาะ
ไปรถไฟแล้ว
ไปเบิ่งแม่ตู้กันได้อจ้ะเด้อ
เลย
<laughs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องทั้งแม่สาวพรก็ได้ขึ้น เล่าเลยเดี๋ยวนี้ เพิ่นขึ้นไปเอาเข้าเนี่ยเนาะมาให้ค่าเกลือเพิ่นเป็นหยัง บ่มีแล้ววะ ขึ้นเทิงเล่าเลยพี่น้องเอ้ย มาแทนเอาเกลือเพิ่นเนาะ โอ้
เกลือก่อน
เอาอะไรอีกบ่มีผู้นั่นครับ อ๋อตะ สองคู่เกลือต่อสองกระทัง คู่หนึ่งต่อทางเกลือทางข้าวพี่น้องเอ้ยถือว่าแพงเติบ อ๋อแต่ว่าเบิดกระสอบมันจักจังสิพอนี่เนาะ
โอ๊ยบ่ได้พอได้ยังนี่
ยังบ่พออยู่
บ่
อ่า
ทองไปเข่านี่
เอาไล่บ่เอาไล่บ่ อ่า
ทองเอาใช้เข่ายัง ขวัญเข่าบ่
คือเป็นโขดแท้
นี่นะจังหวะเบิ่ง แม่นถึกเขาปลูกบ่จักบ่เข่าควันทำน้ำหลัง
อืม เขาคนก็เอาเลขบ่ได้บ่
แลกกันแล้ว ไอ้เข่าเนี่ยน่ะเข่ามันตุนนี่ เข่าจงไว้อันนี้ น้ำใช้เอาน้ำแม่เกลือนะ เอาหน่อยแท้
ก็บ่น้อยได้คู่หนึงเนี่ยเนาะ
มันเข้มมันเบือง
<laughs> เกลืองามคือหยังนี่ขาวใช่มึงเนี่ย
งามอยู่เอานั่นก่อนนึง
ขาวงามพี่น้องเอ้ยเกลือกะพี่
เออ เอาชื่อยาแมวยาเมาเอาให้แน่เออสองคู่
สองคู่อันนี้ฮะเนาะ สองคู่โต้สองทาง
สองถังสองคู่สองถังถัง
คู่เกลือบัดน้อยเนาะ
คู่เกลือทั้งเขา มันถังน้อยคู่น้อย
บัดเข่าเป็นทางมักใหญ่คำว่าสิเอาอันเปรียบเทียบใช่กะ
เออ
เกลือสองคู่จึงเต็มทางนึง
แม่น
ใช่บ่ว่าอยากได้หยังกินนี่
เกลือมันใช้คู่ได้
ยาแมวยาเมา
ยาแมว
เจ็บขนองปวดขนอง
พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาซื้อยาแมวเบิ่ง สะดวงกะจักไปทางใดเลยเนาะ ขายยาให้เพิ่นก่อนสะดวงบ่อยู่ห้านในมื้อนี้ ยังอยู่บ่ยาแมวนี่
3-4 มื้อเลยง่ายพวกเราอยากได้
อ่ะซุ่ม 5,000กินแล้วก็เศร้า
กินแต่เช้า นี่คือไหวบ่ในคุณเมา
ว้ายหลานโรเบิร์ตหากระตื่นอันนี้บ่
ตัวมาเลย
ตาตีดัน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 แท้อ่ะมืดมืดมืดหันหน้ามาทางแจ้งพี่ลูก ว้ายโรเบิร์ตโรเบิร์ต อือหากระตื่นมาลูกบ่
ยิ้มบานลูกยิ้มบานยิ้มบาน้
คือเตือนช่วยแท อันนี้คือหลานชายน้อยนี่บ่ฮึ
เนาะ ของเขา
หาป้อนข้าวคนยังไม่ได้กินข้าวว่าฉันจู้ดิจู้ เราบ่ได้เห็นหน้าเราบ่กินข้าวหลานน้อยอันนี้
มีว่าหัวจะมีว่าฉันแล่นน้ำบ้าน ผมมันนอนไปแล้วตื่นกินนมกับเบงท้องดื่มมาเมาหก
มาทางไปตู้เพิ่นให้ป้อนข้าวหลานพี่น้องเอ้ยเนาะหลานชายเราบ่อยู่ ให้อยู่บ่เศร้า ย่านว่าเพิ่นอยากกินข้าวกินน้ำเพิ่นว่า
ยิงเขาได้กิน
ก็ได้ 2 เดือนเต็มๆได้
2 เดือนเต็มเลย
ยังอีกมื้อนี้วันที่2ยังอีก5 มื้อ
กินอยุนมน่ะท้องเบ่งดึงหก
กินแต่นุ่มมันกะเที่ยวแต่เหี่ยวเที่ยวแต่ให้ ไปเดียวกับน้องโตโต้ตาต้าเนาะ กินแต่นุ่ม
มัน
นี่พี่น้องเพิ่นก็มาเอาค่าเกลือเลยเนาะ
คนอยากกินข้าว คนอยากกินข้าวเนาะ มันก็นอนไปแล้วไปตื่นแล้ว
ถอกลงรถไปยังแม่
โอ้ยโยมอะไรได้หนักเนาะ
<laughs>
เขาไปโยนลงมาทาง
เออ
แถกอ
โอ้บ่ได้มันหนักแล้วอ่ะ
ให้มันเบาก่อน
โอ้
เนาะแต่ขนาดย่อทางเขายังเจ็บ จังหน่อยจะจ้า เจ็บเลยนะ
ยังบ่ทองสิเต็ม
ไปทางหน้าเขายังได้
ทองพอดีพอดีเอ็นบ่ได้หน้าขอดนี่นะพอดีเต็มทางนะ
เต็ม ไปใส่สิบ่เต็ม
ตัวเต็มสองทาง
บ่ได้ว่าทางเดียวเต็มอยู่เนาะ
สองทางอะไรตื่นอีก
เจ้าก็บ่เอาอันทางต่อทางรถเห็นบ่
ฮะต้มเพื่อที่ได้
<laughs>
ต้มเพื่อที่ได้ ตีเนาะ เกลือใครแต่ว่ามันบ่
เปลืองนะ เปลืองงัวเปลือง
เปลืองคือแป้งนัว
เปลืองงัวเปลืองควาย
มันเค็มใส่หลายกันเนาะ แป้งนัวบัดใส่หน่อยบัดบ่นัว
แม่น แล้วก็
ยังถือกระปุก
ตีให้แล้วได้ไหม ได้บ่
เมื่อย
<laughs>
แล้วตีเอาเอง
เมื่อยอยู่บ่ไปชื่อกะ
เมื่อย
เมื่อยแล้วเนาะ
ต้มนะเมื่อย
หาเบิดบ่แต่ละเทื่อมานี่
เบิร์ด
มาที่เทื่อได้ปีนี้
ปีนี้นะคะก็ได้มาเท่านึง
ที่ว่า เนาะที่ว่าเนาะเห็นไหมจ๊ะ
มาเลยเขาจะเอาพ่อไปแล้วพ่อเคยเอาอะไรก็ดีเจ้ามาช้าแต่เขาว่าโอ้ต้มไปที่ได้เนาะก็ว่ามาแต่หัวปีเลย มาแล้วว่าเขาจะ
ก็เทินเด้เนาะนี่กะ
ฮะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยกลับภาพมาบัดนี้ก็สิตำสาดเนาะบัดนี้เนาะ
ตา
กลับภาพมาวันนี้ก็นั่งน้ำสาดน้ำงานพี่น้องเลยสบายดีเด้อตอนเช้าๆเนาะ
กินน้ำหอมมันเป็นโรค
ตำสาดอีกคือเก่าพี่น้องเลย
ของ
คือคอม ตำให้มันแล้วก่อน ตำสาดกับโบงามพี่น้องเอ้ยมุ้ยที พอได้ปูนั่งอยู่ที่เรา ตามกับเมตู้คือเก่า
คือว่าจะไม่
ขึ้นแรงจะขายเขา
เขาก็จะไม่ขายกันเนี่ยเพราะ
ป้ามึงก็ลุกไปขายให้แน่ เพราะว่าสิลุกขายที่นี่สิบ่ได้มึงกะ
ไปขายเขาเนี่ย ไปนั่งนะ นี่เนาะ
ชื่อฮันใหม่ไป
ไป
นี่ครับ
ไปแม่
จ่อยเลย
มันมาติด
อันนั้นเลยว่านะ ชื่อฮันใหม่ไป
ปอ คักคัก หอมเต็มเนี่ย โอ้ย
จะขายขับตุกเป็นยังเขาดึงยึดไป
อ๋อแล้วมันก็ดึงไปเลยนะ
ก็
มันเขา
เกียร์ยำใหญ่
บอกแม่ฮะ
เข้ม
ใส่ชุดบ่
เดี๋ยวบ้านพ่อหอยเข้มกันไป
ถามลูก
เข้มกันเหรอเดี๋ยวพ่อหอย เข้มกันเลย เข้มได้ไหนแล้วบ้านพ่อหอยเข้มกูเพื่อน โอ้ยไม่ได้เพื่อนเดี๋ยวเข้มกูเพื่อน
เข้มเลยคือกันไหน
เจ้าเดี๋ยวอะไรก็เอามาแต่มีราคาครับไหม พวกนั้นผมมีเวลาอยู่ข้าต่างสากโอ้
บัตร
จะไปกันอยู่คู่กันว่านี่คือมันอะไรก็ได้
นี่พวกบ้านหลักหนาเนาะของไทย บัตรเป็น จากเราต้อง เงินนี่ตั้งหลายเงินเนาะ มันมีชื่อเบิดเลย
ยัง
เงินนี่มันมีก็ชื่อเบิดหลาย
ไปซักนี่ไปตก ที่ได้ที่ได้เนี่ยเอาเลย
มันเก่าไว้
ตำสาดตำสาดป้าลุง เคยตำอยู่บ่ มาได้มาได้มาตำสาดช่วยนี่ สาดแม่ลูกอ่อนบ่ได้เอาเทื่อ แดดออกแดดเข้า ผู้เย่กับมื้อใดเด้สิแล้วมื้อใดเด้อยู่ สู้ผู้เพิ่นเย่ตลอดพี่น้องเลย
เอออันนี้คู่อันนี้คู่ ฮะ คู่
เกลือกูเขา
เขา คู่เกลือ ทางเขา ลงถัง
เขาแล้วก็เกลือ ไปบุงมาต้มผักในแม่หลวงเปื่อยแล้วจ้ะ
ใช่ปะ
แล้วลูกก็ว่าตอนมัน
มาเอาทางถูก
นี่ก็สิได้ใช้เสื้องามๆพี่น้องเลยเนาะเสื้อกันหนาว
เรียกเป็น
ไอ้อยู่ฝั่งไทยเพิ่นซื้อผ้ามาให้เป็นของขวัญปีใหม่ งามอยู่ว่าพี่น้อง อุ่นก็อย่างนี้เนาะ
ที่วัดที่ผมไปที่
เสื้องามกว่าคนแต่เสื้อกะ
แม่กี้บอกว่าโดน
มันไปใส่วะ
โอ้ยน้องน้อยก็หายก็น้องน้อย
อยู่
หมอนั่นเต็มท้องกับบ่รับบ่นอน
แม่เข่าได้
หน่อยแอะหน่อยแอะ
อันนั้นแหละนอนอยู่รับตื่นแล้ว
อะไรที่แม่ห้าเมื่อยแล้วเมื่อยก็เอาเองแม่ลูกไปลูกมันว่ะ
เออผักนาสิ
ลูกมัน
เออ
อายุว่าคนมันได้เนาะ แต่ว่าเราจะตั้ง
มันนอนอยู่มันหกตื่นเรื่อย
เออนอนอยู่เรื่อย
เออ
แบบคนกระบอก
มันยินบอกหวยมีอยู่กี่ดีใช่แล้วน้ำบ้านหันกินนมท้องจนเดือดเบ่งลืมนอนไม่ลืมตื่นเหรอ
ลงขายเสื้อนะ
เอ้ามันก็
เออท่านแนวพ่อหมอแล้วว่ะ แม่หมอเนี่ยละการเขาเหรอมันหอกเขาอยู่ละการน้ำได้หรอมันอยู่เลยเนาะ
กินข้าวกินนอนนะ เนาะ
เออ